คือ มีการไต่สวนพยานเรื่องของการที่ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเรื่องของพรบเงินกู้2ล้านล้าน ซึ่งจะเอามาสร้างโครงข่ายสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานคมนาคมรวมถึงรถไฟความเร็วสูงเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญ หรือว่าแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะ แล้วคุณสุพจน์ไข่มุกค่ะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซักถามถึงความจำเป็นในการออกร่างพรบเงินกู้2ล้านล้านนี้ค่ะ ถามคุณชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมขวัญใจของหลายๆคนค่ะ ถามว่าจำเป็นไหมที่ต้องมีการทำรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ และคุณสุพจน์ก็ยังให้ความเห็นส่วนตัวนะคะ บอกว่าห่วงเรื่องการกู้เงิน อาจเป็นการสร้างภาระหนี้ให้กับลูกหลานภายหลัง คุณสุพจน์บอกด้วยว่าคุณชัชชาติเนี่ยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วเดี๋ยวก็ไป แต่ว่าเงินกู้หนี้เนี่ยมันจะอยู่กับลูกหลานชาวไทยไปอีกเป็นชั่วลูกสืบหลาน แล้วก็บอกว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยไม่จำเป็นสำหรับประเทศไทยหรอก ถ้าเป็นไปได้ควรให้ถนนลูกรังหมดไปจากประเทศก่อน ค่อยคิดจะไปพัฒนาทำรถไฟความเร็วสูงนะคะ
อืม ครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณเฉลิมพลเอกอุรุ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันค่ะ ถามคุณชัชชาติบอกว่าร่างพรบนี้มันสนับสนุนเศรษฐกิจพอเพียงหรือเปล่า คุณชัชชาติตอบด้วยนะคะ ตอบว่าสนับสนุนสิ เพราะว่านี่เป็นการกระจายรายได้สู่ชนบท ถือว่าเป็นการเรียกว่าให้คนลืมตาอ้าปากได้ดำรงชีวิตอยู่ได้แบบว่าไม่ต้องเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองไปฟังเสียงคุณสุพจน์แล้วก็คุณเฉลิมพลซักถามคุณชัชชาติในเรื่องนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิดล่วงหน้าไม่ใช่คิดเฉพาะประเทศไทย ต้องคิดถึงระดับภูมิภาค ระดับอนุภูมิภาค แล้วก็ระดับสากลด้วย มันที่จะคุ้มนะครับ คือสิ่งเหล่านี้เป็นว่า ถ้าเราจะทำเนี่ยมันไม่ใช่สามารถจะทำได้ในชั่วคืนเดียว แล้วก็มากู้2 ล้านล้านเพื่อจะเอาระบบความเร็วสูงมา ถ้าระบบรางคู่เนี่ย ผมจะไม่พูดสักคำเดียว นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย รางคู่เนี่ยจำเป็นมาก ไม่ต้องเสียเวลาไปสับหลีกเหมือนระบบ รถรางสมัยก่อน ไฮเวย์เหมือนกัน Asian Highway ESCAP เขาศึกษามาเป็น 20-30 ปี ก็ยังทำไม่ได้ เพราะมีปัญหาติดขัดภายใน ถนนลูกรังให้หมดจากประเทศไทยก่อน ทำแอสฟัลต์หรืออะไรต่างๆ ให้เสร็จก่อน ก่อนที่จะมาคิดถึงระบบไอ้ความเร็วสูง ความเร็วสูงเนี่ยผม ความส่วนตัวนะ มันยังไม่เคยจำเป็นสำหรับประเทศไทยเลย นะ และเงินกู้2 ล้านล้านนะ คุณชาติชาติตายไปเกิดใหม่ มารุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังใช้เงินไม่หมดเลย
ผมถามนิดเถอะ รัฐธรรมนูญ มาตรา 83 ในส่วนที่ แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ ว่าด้วยแนวนโยบายด้านเศรษฐกิจเนี่ยมาตรา 83 บอกว่ารัฐต้องส่งเสริม และสนับสนุนให้มีการดำเนินการตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย รัฐบาลคำนึงถึงหรือเปล่าเวลาที่คิดจะกู้เงินอะไรพวกนี้ นะคิดจะทำโครงการอะไรต่างๆเนี่ยเราคำนึงถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือเปล่า
ว่าตัว ตามความเห็นส่วนตัวนะครับเห็นว่าโครงการนี้สนับสนุนโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพราะมันทำให้ความเจริญเนี่ยกระจายลงไปสู่ภูมิภาคถ้าปัจจุบันถ้าพวกเราดูเนี่ยถามว่าทำไมความเจริญกระจุกแต่อยู่กรุงเทพทำไมประชากรกรุงเทพปริมณฑล 13-14 ล้านคน เพราะความเจริญเนี่ยมันกระจุกอยู่เฉพาะกรุงเทพพี่น้องในชนบทเองเนี่ย การคมนาคมขนส่งเนี่ยทำได้ ไม่ดีฮะเพราะในแง่ของการไหลของประชาชนสินค้าอะไรเนี่ย มันคือหัวใจหลัก เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหมายความว่าความเห็นของผมเนี่ยคือว่าเขาอยู่ได้เขาสามารถเอาสินค้าส่งมาขายได้เดินทางได้สะดวก เพราะถ้าเกิดเราสามารถเอาความเจริญเอาโอกาสให้เขาพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดเดินทางได้สะดวกขึ้นสินค้าที่เขาผลิตปลูกผักหลังบ้านส่งมาขายได้สะดวกขึ้นถนนหนทางทำได้ดีขึ้น ผมคิดว่ามันก็สอดคล้องกันส่วนถามว่าการก่อหนี้เกินตัวหรือไม่ก็ต้องเรียนย้ำอีกทีครับว่าตัววงเงินเนี่ยผมคิดว่ากระทรวงคลังสำนักบริหารหนี้ได้พิจารณาวินัยทางการคลัง มาแล้วแล้วก็เป็นวินัยทางคลังที่ผมคิดว่าเป็นมาตรฐานที่อาจจะเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศในทั่วโลก แต่เราอาจจะไม่คุ้นนะว่าเราไม่เคยทำโครงการใหญ่ขนาดนี้แต่ผมต้องกราบเรียนว่าที่เราไม่ทำโครงการใหญ่ขนาดนี้มาผลมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับว่าสภาพโครงสร้างเรา ค่อนข้างจะทรุดโทรมถ้าเราเปรียบเทียบประเทศเพื่อนบ้านเราที่เขาลงมาสิงคโปร์เนี่ยเขาลงเขาเล็กกว่าเรา750เท่าเขาลงโครงสร้างพื้นฐานในแต่ละปีมากกว่าเรา มันก็สะท้อนถึงเศรษฐกิจแล้วก็นำไปสู่ประชาชนในที่สุด ก็ต้องกราบเรียนว่าอันนี้ก็คงต้องคำนึงฮะแต่ว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็หมายถึงการที่พี่น้องประชาชนมีโอกาสที่เพิ่มขึ้นด้วย มีโอกาสที่จะคมนาคมขนส่งส่งสินค้าแล้วก็เดินทางได้สะดวกขึ้นด้วย
อย่างที่บอกไปนะคะนอกจากเรื่องของรถไฟความเร็วสูงที่มีการ โต้เถียงถกเถียงกันแล้วนะคะก็ยังมีเรื่องของมาตรา 190 ที่สรุปแล้วศาลก็วินิจฉัยชัดเจน คือเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนี่ยังเป็นการไต่สวนอยู่ให้ความเห็นของศาลแต่ว่ามาตรา 190 นี่ชัดเจนแล้วนะคะคุณจรัญ ภักดีธนากุลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีกท่านหนึ่งเป็นผู้อ่านคำวินิจฉัยเลยค่ะว่าถือว่าขัดรัฐธรรมนูญแน่นอนนะคะไปฟังคุณจรัญอ่านคำพิพากษาในคดีนี้ค่ะ
อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น จึงวินิจฉัยโดยมติเสียงข้างมากว่าการพิจารณาและลงมติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของผู้ถูกร้องทั้งหมดในคดีนี้ เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกระบวนการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 3 วรรค 2 และมาตรา 125 วรรค 1 และการที่ผู้ถูกร้องร่วมกันแก้ไขเพิ่มเติมเนื้อหาของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มาตรา 190 เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 3 มาตรา 4 มาตรา 5 มาตรา 87 และมาตรา 122 อันเป็นการกระทำเพื่อให้บุคคลหรือคณะบุคคลได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 68 วรรค 1
ทีนี้ผลพวงที่จะตามมาจากการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้คืออะไรนะคะ ก็คือว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็เตรียมจะระดมรายชื่อประชาชน 20,000 คนค่ะ ยื่นเรื่องต่อประธานวุฒิสภานะคะให้ส่งเรื่องไปปปช.ให้ชี้มูลแล้วก็ให้ดำเนินการถอดถอนสสสวที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่างรัฐธรรมนูญทำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
เรื่องนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ย้อนรอยซ้ำสองเหมือนกับเรื่องแก้ไขที่มาสวนั่นเองก็
อืม
ฟังแล้วก็ รู้สึกว่าหนักใจพอสมควรสำหรับประเทศไทย เพราะว่ารัฐบาลทำอะไรออกมาก็จะดูมีองค์กรอิสระทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลกันได้อย่างดีมากนะคะ คือถ่วงเลยนะคะไม่สามารถที่จะทำอะไรให้สำเร็จได้เลยสักอย่าง
ครับ ครับ
แล้วก็ยิ่งเรื่องของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยดิฉันแอบเห็น SMS เริ่มมาแล้วนะคะ คือทุกคนเนี่ยมีความหวังว่าอยากจะได้รถไฟความเร็วสูงที่จะทำให้เรานี่เป็น ศูนย์กลางการเชื่อมต่อของอาเซียน คือตอนนี้คนบอกว่า เอ๊ะ ม็อบจะชัตดาวน์กรุงเทพ กลัวจะแช่แข็งกรุงเทพ ดิฉันว่าสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญ ยังไม่ได้ทำ แต่ว่ามีแนวโน้มว่าจะทำ เพราะมีการแสดงความเห็นออกมาแล้วแบบนี้เนี่ย ดิฉันขอแสดงความเห็นส่วนตัวบ้างแข่งกับศาลรัฐธรรมนูญ บอกว่านี่มันคือการแช่แข็งประเทศไทยชัดๆนะคะแล้วแช่ไปไกลถึงภูมิภาคอาเซียน
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดรถไฟความเร็วสูงของเรามันชะงักไปเนี่ยทั้งโครงการที่เขาทำจากคุนหมิงเชื่อมต่อผ่านไทยผ่านลาว
อืม
ลงไปถึงสิงคโปร์เนี่ยที่เชื่อมจีนกับอาเซียนเข้าด้วยกันในภาคพื้นทวีปเนี่ยโครงการนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย เพราะว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง
อืม